สำหรับใครที่งบน้อยๆ อยากผ่อนถูกๆนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ เอาใจคนงบน้อยเลยจริงๆนะคะ คันนี้กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สิบเจ็ด คันนี้ค่ะ พี่ๆค่ะ ได้เป็นหน้าไม้หน้าเชนแบบนี้สวยๆนะคะ รายละเอียดคลิปเต็มจะเป็นยังไงติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วเรามาพบกับโปรโมชั่นดีๆ ที่ท้ายคลิปได้เลย ไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูจะพามาดูตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สิบเจ็ด คันนี้นะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ พี่ๆค่ะ บอกเลยคันนี้เอาใจสายงบน้อยนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเริ่มต้นนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษ สี่จุดเจ็ดเก้า ไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะ บอกได้คำเดียวนะว่าใครได้ไปนะคะเอาไปใช้งานได้ยาวๆ เพราะคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ไมล์แสนต้นๆนะคะ เทียบกับรถปี สิบเจ็ด บอกเลยใช้งานน้อยนะคะ แถมสภาพดีไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีร่องรอยการชนเลย ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ มาได้เลยนะคะ บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เลี้ยวซ้ายเข้ามาจะเจอบริษัทของเราเลยนะคะ อยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจมาได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเอง แต่อยากซื้อรถอยากได้รถคันนี้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถได้เลยนะคะ รีวิวให้ละเอียดทุกซอกทุกมุมนะคะ ดีเทลต่างๆ โครงสร้างต่างๆ ภายในภายนอกนะคะ ให้ดูแบบละเอียดแน่นอน อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ เป็นหน้าไม้หน้าเชนสวยๆแบบนี้นะคะ ไฟนะคะ เป็นไฟ multi reflector นะคะ พี่ๆค่ะ ไฟเนี่ยเป็นไฟ multi reflector แบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวให้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แบบนี้นะคะ เป็นหน้าไม้หน้าเชนนะคะ สันเหลี่ยมเนี่ยเงาเงาคมๆเลยนะคะ คันนี้โคตรสวยนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ๆค่ะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช็คได้นะคะ เรามาดูกันที่โป่งคุมล้อนะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้ ล้อเป็นล้ออลลอยขอบ สิบหก นะคะ ยางคันนี้เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะพี่ๆนะ อ่ะ เรามาดูเบ้าโช้คนะคะ เดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ อ่ะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าให้แล้วนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เรามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะ เป็นสี rose gold แบบนี้นะคะ เป็นสีแบบว่า rose gold แบบนี้สวยๆเลยนะคะ ภายในไม่มีร่องรอยนะ สวยๆงามๆนะคะ คอนโซลต่างๆ สะอาดพร้อมใช้งานแล้วนะคะ อ่า ตรงออปชันตรงนี้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีปรับปรุงแก้ไขเลยนะคะ แอร์เป็นแอร์หมุนกลมๆแบบนี้ใช้งานง่ายๆนะคะ ภายในสะอาดตามาก เป็นเบาะผ้านะคะ แบบนี้เดินเดินได้แบบนี้สวยๆเลยนะคะ มีลายให้แบบนี้นะคะ หัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ ยังเงาเงาคมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่แผ่นพงแผ่นเพจนะคะ เหมือนเดิมมีครบนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขนะคะ สวยงามมากๆนะคะคันนี้ให้ดูเลย นี่นะคะ ภายในสะอาดมากนะคะ เอกสารทุกอย่างมีให้อยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะ เอกสารครบนะคะ รถของเรานะคะ เข้าศูนย์เห็นไหมคะ เข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถไปเนี่ยเป็นรถเกรด เอ แน่นอน รับประกันเลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆ ดูรถมือสอง จะซื้อรถมือสองทั้งทีดูโครงสร้างรถให้มันครบนะคะ พี่ๆคะ ไม่ว่าจะซื้อที่เต็นท์ไหนนะคะ ก็คือต้องเช็คโครงสร้างเดิมนะคะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์ตยังสวยๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ พี่ๆ สวยงามมากนะคะ หัวคีบ robot ต่างๆ สวยงามมากๆนะคะ คันนี้เน้นย้ำเลยว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถเกรด เอ แน่นอนนะคะ เพราะบริษัทของเราเปิดมานานมากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ไม่ย้อมแมวขายลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่มีรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์มาขายให้พี่ๆแน่นอน รับประกันเลยนะคะ ว่ารถของเราเป็นรถเกรด เอ ของจริงนะคะ การันตีให้โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูภายในนะคะ ห้องโดยสารกันนะคะ กว้างขวางนะคะ สวยงามนะคะ ไม่มีร่องรอยการเจิมนะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ ภายในคันนี้อ่าโครงสร้างเดิมเหมือนเดิมค่ะ ดูทุกประตูนะคะ ประตูทุกบานดูแกะได้หมดนะคะ เต็นท์รถมือสองเนี่ยต้องดูโครงสร้างเป็นหลักนะพี่ๆนะ ภายในภายนอกนะคะ เป็นยังไงนะคะ เช็คให้ถี่ถ้วนเลยนะคะอ่าเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ พี่ๆค่ะอ่าเดี๋ยวขอพาไปดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ เป็นไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานคาดโครเมียมให้แบบนี้ ไฟเป็นไฟแท้ของโคยโตะนะคะพี่ๆค่ะ เป็นไฟ มีไฟลาย guiding ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ โลโก้โลโก้ต่างๆ ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เรามาดูโครงสร้างฝั่งนี้นะ โครงสร้างรถฝั่งนี้นะคะ คมๆเลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตคมมาก สวยๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้โคตรสวยโคตรสุดนะ บริษัทของเราเนี่ยมีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะคะ พี่ๆค่ะบอกได้เลยนะคะ มีอีกหลายคันที่ยังไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ รายละเอียด detail ต่างๆนะคะ ครบๆแบบนี้นะคะ ออปชั่นด้านข้างค่ะ ออปชั่นด้านข้างเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะพี่ๆค่ะปุ่มนี้เป็นปุ่มกันลื่นกันไหลนะคะ ในกรณีที่รถเนี่ยมันจับได้ว่าจะมีการเอ่อการ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันถ้ามันผิดสังเกตว่ารถเราจะลื่นจะไหลอะปุ่มนี้มันจะเปิดปิดอัตโนมัติพี่ๆไม่ต้องไปกดมันนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อนะคะ หัวนงหัวน็อตคมๆเหลี่ยมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ ไม่มีร่องรอยขัน ไม่มีร่องรอยไขไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับ เดิมๆแท้ๆทั้งคันนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้โคตรสวย นะคะคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลย สี่จุดเจ็ดเก้า นะ บอกเลยคันนี้โอ้โหดูดิพี่โคตรสวยนะคะคันนี้เม็ดองเม็ดอาร์ตโคตรคม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าเนาะคันนี้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสตาร์ทเครื่องง่ายๆนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้สวยๆเลย นี่เป็นไงชึ่งเดียวติดนะคะพี่ๆค่ะเรามาดูที่เลขไมล์กันนะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด โลนะคะของเรานะคะบอกได้เลยนะคะว่าไม่มีกลับไมล์ไม่มีกอไมล์ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะถ้าพี่ๆซื้อรถไปนะคะแล้วเอาไปใช้ไปตรวจเจอว่าทางเราเนี่ยกลับไมล์กอไมล์ขายย้อมแมวให้พี่เอามาคืนหนูได้เลยนะคะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะพี่ๆค่ะอ่ะออปชั่นด้านหน้านะคะเดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะแอร์นะคะปรับได้ออโต้ มันไม่ใช่แอร์ออโต้แบบแอร์ที่เราหมุนเองอะเออนี่แหละ นะคะ นี่นะแล้วก็ตรงนี้มี power rate ให้นะคะ power rate ไว้ชาร์จแบตได้นะคะเกียร์เป็น ซี วี ที เจ็ด speed แบบนี้นะคะแล้วก็มีช่องเก็บของให้นะคะเบาะคนข้างๆนะคะเดี๋ยวหมูเอาไปสปาทำความสะอาดให้นะคะอันนี้คือสภาพเดิมมันนะอ่ะแล้วก็ของทุกอย่างนะคะไฟทุกดวงใช้ได้ปกตินะคะบอกเลยนะคะอ่ะเรามาดูตรงด้านพวงมาลัยกันนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะสวยๆเลยพวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายๆเนาะ อันนี้นะคะเป็น ไม่มีแตกหักนะสวยๆครบๆเลยนะคะไฟทุกอย่างใช้ได้ปกตินะคะพี่ๆขาให้เช็คระบบไฟให้ด้วยนะคะไฟลงไฟเลี้ยวต่างๆใช้ได้แบบปกติเลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด โลผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเครดิตดีฟรีดาวช่วยทุกคันดันทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะออกรถได้ทุกอาชีพติดปัญหาอะไรตรงไหนมาปรึกษากันนะคะอยากให้พี่ๆได้รถไปใช้กันจริงๆนะคะเพราะคันนี้นะบอกได้เลยนะคะ โคตรแบบโคตรสวยนะคะเอาไปสปาเบาะอีกนิดเดียวเนี่ยคือสวยงามและพร้อมใช้งานและร่องรอยการเจิมไม่มีนะคะรถของเรามีที่มาที่ไปนะคะพี่ๆขาไม่ใช่ว่าไปซื้อรถจากเอ่อซื้อรถบ้านซื้ออะไรอย่างนี้มานะคะรถของเราเป็นส่วนมากนะคะจะเป็นจากหน่วยงานราชการนะคะรถปลดระวางซะมากกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในเออด้านท้ายกันนะคะด้านท้ายอีกแล้วด้านหน้าเออเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะวันนี้เดี๋ยวจะเปิดตัวฝากระโปรงนะคะแล้วก็โครงสร้างนะคะแล้วก็หน้าเครื่องให้ดูนะคะ อ่ะเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงกันนะคะพี่ๆคะห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงกระโปรงนะคะ หัวนงหัวน็อตเหลี่ยมๆแบบนี้คมๆแบบนี้สวยงามนะคะพี่ๆคะบอกได้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักนะ อันนี้สวยๆเลยกริบๆเลยนะคะพี่ๆ แบตนะคะยังดีอยู่นะคะ เช็คให้แล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หรือเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ คันนี้นะคะ พี่ๆคะใครอยากได้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังว่างอยู่เพิ่งหลุดจองมาเลยนะคะ พอดีลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขนั่นเองนะคะ หลุดจองมาแบบนี้นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ บอกเลยคันนี้มาไวไปไวแน่นอน พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวขอตัวปิดฝากระโปรงสักครู่นะคะ เอาละค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้นะคะ หรืออยากดูรถรุ่นอื่นๆ อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้เขาเรียกว่าโซน A นะคะ มีกระบงกระบะมีครบนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ หรือสนใจคันนี้นะคะ ทักมาหาลูกหมูได้เลยนะคะ บอกเลยออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ พี่ๆค่ะ ยิ่งพนักงานประจำเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย แต่จุๆไว้ก่อนนะคะ อยากให้พี่ๆนะคะ ลองทักมาปรึกษากันมาคุยกันนะคะ ค้าขายก็ออกได้นะ เกษตรกรนะคะ พี่ๆคะรับเหมาคือออกได้หมดราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานประจำออกได้หมดเลยนะคะ หน้าร้านเนี่ยค้าขายหน้าร้านมีหน้าร้านมีพงมีเพจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ออกได้แน่นอนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวรับรถไปเลยศูนย์บาทไม่ต้องใช้ตังเลยนะคะ พี่ๆค่ะเออพี่ท่านไหนสนใจทักมาหาลูกหมูได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ พี่ๆช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะรถของเรารถเกรด A แน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ลูกหมูเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ